คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ Ninite dot com เครื่องมือลับสำหรับคนที่ลง Windows ใหม่ต้องใช้ติดตั้งโปรแกรมหลายตัวพร้อมกันในคลิกเดียวนะครับ
ใจได้ ทุกที่ทุกเวลา แค่เปิดช่องลงมา จะพบความสุขมากมาย
สวัสดีครับมาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาเวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับคลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ Ninite dot com เครื่องมือลับสำหรับคนที่ลง Windows ใหม่ต้องใช้ติดตั้งโปรแกรมหลายตัวพร้อมกันในคลิกเดียวนะครับ ซึ่ง Ninite เนี่ยนะครับ ก็เป็นบริการเว็บไซต์ที่รวบรวมโปรแกรมอรรถประโยชน์ มากมายเอาไว้ในที่เดียวกันนะครับไว้สำหรับบริการในการ สำหรับผู้ที่ต้องการอยากจะติดตั้งโปรแกรมอรรถประโยชน์หลังจากที่ลง Windows เสร็จแล้วเรายังไม่มีโปรแกรมอื่นๆใดนะครับต้องการอยากจะหาแหล่งที่รวมโปรแกรมอรรถประโยชน์มากมายก็เข้าไปได้ที่ Ninite dot com นะครับจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้งห้าช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วไปพบกับการแนะนำ Ninite dot com กันได้เลยครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับ สมมุติว่าเราไป ล้างเครื่องนะครับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็ลง Windows มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราไปติดตั้งโปรแกรม Windows ที่ถูกต้องนะครับเขาก็จะไม่มีโปรแกรมอื่นๆให้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราต้องการอยากจะได้ โปรแกรมอรรถประโยชน์อื่นๆนะครับ มาใส่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับไว้ใช้งานในด้านอื่นๆนะครับเริ่มแรกนะครับเราก็มาที่ เว็บเบราว์เซอร์ของ Microsoft ที่แถมมาให้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเว็บเบราว์เซอร์ที่ชื่อว่า Edge นะครับ Microsoft Edge นะครับนี่ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับเพราะตอนแรกเรายังไม่ได้ติดตั้งอ่า Google Chrome นะครับเพราะฉะนั้นมันยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาที่ Microsoft Edge ตรงนี้นะครับจากนั้นในช่อง Search นะครับตรงนี้เราก็พิมพ์ว่าอ่า Ninite ได้เลยนะครับอ่าภาษาอังกฤษก็ N I N I T E นะครับ Ninite นะครับนี่นะครับพอคลิกเข้าไปแล้วนะครับนี่ก็จะคล้ายๆกับ Search Engine ทั่วไปนะครับอยู่หน้าแรกนะครับไอคอนก็จะเป็นประมาณนี้นะก็จะขยายอยู่นี่ตรงนี้เห็นไหมครับ อ่าหน้าตาไอคอนจะเป็นประมาณนี้นะครับอ่า เราก็คลิกเข้าไปเลย Ninite นะครับนี่ เข้ามาแล้วนะครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับหน้าตาของ Ninite เนี่ยนะครับ อ่าบางคนอ่านว่า Ninite ก็ได้นะครับอ่านี่หน้าตาประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับถ้าเราต้องการอยากจะ เลือกโปรแกรมอะไรไปใส่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับในขั้นตอนที่หนึ่งตรงนี้นะครับนี่ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการเลือกแอปที่เราต้องการอยากจะได้นั่นเองนะครับมาดูอันแรกนะครับก็เป็นเว็บเบราว์เซอร์นะครับเราอยากได้เว็บเบราว์เซอร์ของ Chrome ไหมถ้าต้องการอยากได้ก็ติ๊กข้างบนตรงนี้ในเครื่องหมายตรงนี้นะครับหรือจะเป็น Opera อ่า Firefox Edge นะครับหรือจะเป็น Brave นะครับก็ได้นะครับมีทั้งหมดให้เลือกอยู่ห้าเว็บเบราว์เซอร์หลักๆนะครับที่ใช้กันอยู่ปัจจุบันนะครับสมมติผมไม่เลือกผมเลือก Opera ไว้นะติ๊ก Opera แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับมาดูอันล่างลงมานะครับก็จะเป็น Security นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันที่ดูแลด้านความปลอดภัยของคอมพิวเตอร์นะครับก็มีให้เลือกอยู่ ห้าหก ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น Malware อ่า Avast นะครับ เอ วี จี หรืออะไรต่างๆนะครับแล้วแต่เราจะอยากจะใช้งานนะครับก็ติ๊กเลือกนะครับอ่าต่อมามาเป็นกลุ่มของ Messenger นะครับก็มีโปรแกรม Zoom นะครับ Discord Team นะครับอันนี้ทีมนี้เป็นของ Microsoft นะครับก็จะเป็นอ่า Pidgin นะครับแล้วก็มีหลายตัวนะครับอ่าสมมติผมเลือก อ่าตัว Discord นะครับก็ติ๊ก Discord อย่างเงี้ยนะครับ ลงมาล่างก็จะเป็น Online Storage นะครับก็คือตัวเก็บข้อมูลออนไลน์นะครับเรามี อ่าต้องต้องการอยากจะใช้ Dropbox ก็ได้หรือจะ Google Drive ก็ได้ OneDrive นะครับอ่าหรือเป็นตัวอื่นก็สามารถเลือกได้ในกลุ่มนี้นะครับนี่หรือจะเป็นกลุ่มของ Media นะครับก็เป็นโปรแกรมกลุ่ม Media แล้วก็ไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับก็ประกอบไปด้วย iTunes วี แอล ซี นะครับที่ใช้บ่อยๆนะครับที่เป็นกลวยสีส้มตัวนี้ครับเราก็ติ๊กถ้าต้องการนะครับหรือ ที่ใช้บ่อยๆอีกตัวนึงนะครับผมก็มี GIMP นะครับอ่า GIMP Player ตัวนี้นะครับหรือจะเป็นโปรแกรมตัดต่อเสียงนะครับที่ใช้งาน ในยุคปัจจุบันได้ดีมากและเป็นของฟรีด้วยนะครับก็เป็น เป็นตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Audacity นะครับ Audacity ตัวนี้นะครับก็สามารถใช้ตัดต่อเสียงอะไรได้นะครับนี่สามารถเลือกใช้แม้แต่ Winamp นะครับครับนี่ก็ยังมีให้เราติ๊กไปโหลดไปใช้งานได้นะครับหรือฟังเพลง เอ็ม พี สาม ก็สามารถติ๊กตัวนี้ได้นะครับ เลื่อนลงมานะครับก็ Developer Tool นะครับเครื่องมือการ สร้างงานต่างๆก็มีให้เลือกนี่ครับมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับเราก็เลื่อนมา .เน็ต ก็สร้างขึ้นโดย Microsoft นะครับสำหรับการเขียน Open Source ต่างๆก็มีให้เลือกนะครับนี่ก็มี Java มี Image อันนี้กลุ่มของรูปภาพแล้วนะครับสำหรับดูภาพในคอมพิวเตอร์ก็สามารถเลือกได้ว่าจะต้องการอยากจะได้ตัวไหนนะครับนี่สมมติผมเลือกสักตัวหนึ่งสมมติเลือก Blender ตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็มาตัวในส่วนของการ โปรแกรมอัดบีบอัดไฟล์นะครับบีบอัดไฟล์ก็มีให้เราเลือกอยู่สามตัวนะครับเป็น เซเว่น zip หรือจะเป็น ตัว WinRAR นะครับ Win สมมติผมเลือก เซเว่น zip ติ๊กนี้นะครับบางคนก็จะเลือก WinRAR ก็ติ๊กตัวนี้นะครับนี่ จากนั้นมาดูด้าน Document นะครับเป็นการอ่าน โปรแกรมที่สำหรับอ่าน พี ดี เอฟ นั่นเองนะครับก็สามารถติ๊กได้นะครับเลือกแบบไหนนะครับนี่ผมเลือกตัวนี้ก็ติ๊กตัวนี้นะครับอ่า นี่เลือกให้หน้าตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวส่วนของโปรแกรมในการ Utility นะครับในส่วนของ Utility ตัวนี้นะครับก็มีโปรแกรมให้เราเลือกใช้งานมากมายหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น AnyDesk หรือจะเป็น TeamViewer ก็ได้ตอนนี้มาถึงเวอร์ชันสิบห้า แล้วนะครับไว้สำหรับสื่อสารกับ คอมพิวเตอร์หรือรีโมทเข้าไปใช้งานคอมพิวเตอร์นั่นเองก็ใช้พวกนี้ได้นะครับเราก็เลือกไว้ชอบแบบไหนนะครับสมมติผมเลือก AnyDesk ก็ติ๊กตรงนี้นะครับ พอติ๊กเลือกหมดแล้วนะครับตามที่เราต้องการเนี่ยนะครับพอติ๊กหมดตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะครับก็มาขั้นตอนที่สองนะครับก็คือขั้นตอนการดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมนั่นเองนะครับเราก็คลิกตรงนี้เลยนะครับนี่เราก็กด get your Ninite ได้เลยนะครับก็คลิกเลยนี่นะครับก็คลิกปั๊บโปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับนี่ดาวน์โหลดนะครับนี่แล้วก็เซฟนี่นะครับ นี่ตัวโปรแกรมก็จะมาอยู่แล้วนะครับนี่ นะประมาณนี้เราก็ทำการเซฟเลยนะครับนี่นะครับพอจากนั้นเราก็ทำการเปิดนะครับทำการเปิด เขาจะทำการดาวน์โหลดพร้อมติดตั้งเลยนี่นะครับ อ่านี่นี่ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับขั้นตอนไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่เราเลือกเลือกเลือกอุปกรณ์ที่อ่าเลือกเลือกเลือกในแอปพลิเคชันที่เราต้องการอยากจะมาติดตั้งในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับจากนั้น ตัว Ninite เนี่ยก็จะทำการดาวน์โหลดแล้วมาติดตั้งในคอมพิวเตอร์ของเราเลยนะครับไม่ยากเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย เขากำลังติดตั้ง Opera ให้เราอยู่นะครับนี่ไหมครับ Opera นะกำลังติดตั้งโปรแกรม Opera อยู่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราจะมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับการติดตั้งสมบูรณ์หรือว่าเสร็จสิ้นมีความผิดพลาดอะไรบ้างไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ครับก็ไล่ติดตั้งไปเรื่อยๆแล้วนะครับนี่นะครับพอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมี pop-up แจ้งขึ้นมา ความสำเร็จนะครับของโปรแกรมต่างๆที่เราได้ติดตั้งลงไปนะครับนี่นะครับที่ผมเลือกไว้ก็โอเคติดตั้งเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดตรงนี้ทิ้งไปได้เลยนี่เพียงเท่านี้เองนะครับเราก็จะได้ โปรแกรม นำไปใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปดู ว่าโปรแกรมที่ติดตั้งจะเป็นหน้าตาอย่างไรนะครับก็ย้อนกลับไปดูเนี่ยนะครับโปรแกรมที่เราไปติดตั้งมาใหม่นี่ก็จะวางอยู่ประมาณตรงนี้นะครับนี่ นี่ นี่นะครับมาวางตรงนี้เลยเห็นไหมครับถ้าสมมุติว่าเราได้คอมใหม่มานะครับแล้วทำการติดตั้ง Windows เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปหาโปรแกรมอรรถประโยชน์พวกนี้นะครับใส่เข้ามาในคอมพิวเตอร์เพื่อใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับก็สามารถไปเลือกใช้งานได้นะครับทุกโปรแกรมสามารถใช้งานได้นะครับนี่นะครับไม่ว่าจะเป็น Opera นะครับเปิด Opera ให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือเป็นเว็บเบราว์เซอร์แบบตัวหนึ่งนะครับนี่ก็ขึ้นมาแล้วใช้งานได้ทุกตัวนะครับ ตัว ที่มาติดตั้งด้วย Ninite เนี่ยนะครับเห็นไหมครับนะครับใช้ได้ทุกตัวก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ มีคอมพิวเตอร์ใหม่นะครับแล้วลง Windows เสร็จเสร็จหมาดๆเลยนะครับปรากฏว่ายังไม่มีโปรแกรมอะไรนะครับเราก็สามารถใช้ Ninite นะครับตัวนี้นะครับ Ninite ตัวนี้นะครับ สามารถเลือกโปรแกรม ที่ต้องการอยากจะมาใช้งานแบบถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับนะเราไม่ได้เลือกแบบผิดลิขสิทธิ์นะครับนี่ครับมีเลือกให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ นะแล้วก็ใช้ง่ายด้วยนะครับเว็บไซต์นี้นะครับ ก็ลองมาใช้งานกันดูนะครับปลอดภัยนะครับปลอดภัยสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับก็ฝากไว้สำหรับ Ninite ครับ ครับและนั่นก็เป็นการแนะนำ Ninite dot com นะครับเครื่องมือลับสำหรับผู้ที่ลง Windows ใหม่ต้องใช้ในการติดตั้งโปรแกรมอรรถประโยชน์หลายๆตัวพร้อมกันในคลิกเดียวนะครับในส่วนของ Ninite dot com เนี่ยครับก็มีประโยชน์มากเลยนะครับโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ต้องการอยากจะติดตั้งโปรแกรมใหม่ๆนะครับหรืออยากอัปเดตโปรแกรม ที่มีอยู่นะครับแล้วก็ต้องการเลือกทีเดียวนะครับโปรแกรม เว็บไซต์ Ninite เนี่ยครับก็มีไว้บริการนะครับ ที่สำคัญนะครับใช้งานฟรีด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ ใช้ทั่วไปก็ใช้ฟรีนะครับและถ้า อยากจะใช้แบบเป็นองค์กรนะครับก็จะใช้แบบ Ninite แบบโปรนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายหรือเสียเงินสำหรับ ในส่วนนี้นะครับก็ ลองมาใช้งานกันดูมีโปรแกรมหลายตัวมากเลยนะครับก็อยากจะแนะนำสำหรับคนที่ลง Windows ใหม่ๆและอยากจะได้โปรแกรมอรรถประโยชน์ใส่เข้าไปทีเดียวนะครับโดยคลิกเดียวก็ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับ Ninite dot com นั่นเองนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้งห้าช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
แค่เปิดช่อง ห้องเรียนครูติ๊กมา จะพบว่ามีความรู้รออยู่อีกมากมาย